สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟเข้าสู่ช่วง 10 คำถามความรัก ปรารถนาให้ 10 คำถามนี้อยู่ในหัวใจของคุณที่กำลังอยากรู้คำตอบเกี่ยวกับตัวเขาตัวเรานะคะ เราจะมาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไร ขอให้ 10 คำถามนี้มีส่วนหนึ่งที่ใจคุณอยากรู้และคำถามนี้มันตรงกับใจของคุณนะคะอ่ะมาชาวธาตุไฟค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะ 10 คำถามความรักปรารถนาให้คำถามนี้ตรงกับที่คุณอยากรู้พอดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำนายทายทักกันก่อนอื่นค่ะมันเหมือนเป็นการ pick a card ไปในตัวนะคะและก็เป็นคำถามที่ทุกคนส่งเข้ามาใครอยากรู้คำถามอะไรอยากให้เปิดในรอบหน้าส่งไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเดี๋ยวเรารวบรวมไปตอบให้กับชาวธาตุไฟค่ะดังนั้นพลังงานรวมนะคะ เจ้าของพลังงาน ที่จะตอบคำถามใน 10 หัวข้อนี้นะคะชาวธาตุไฟนะเราจะพูดรวมๆเลยจะประกอบไปด้วยราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูลัคนาเมษลัคนาสิงห์แล้วก็ลัคนาธนูเรามาฟังคำถามกันค่ะเผื่อมันจะเป็นปัญหาคุณอยู่แล้วจะได้คำตอบจากโชคชะตา อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเรามาดูกันก่อนนะคะว่ากลุ่มชาวธาตุไฟความรักของคุณตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มีการขุ่นเคืองกันนะในคำถามข้อที่1รู้สึกว่าเราทั้งคู่ดูไม่ค่อยโรแมนติกกันเลยตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะไม่ค่อยโรแมนติกกันเลยนะตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะ จริงๆแล้วตอนนี้เขาน่าจะวุ่นวายเกี่ยวกับตัวของตัวเองนะน่าจะมีเรื่องราวนะคะของ สิ่งที่เขาจะต้องจัดการชีวิตเนาะถ้าถามว่าความรักความผูกพันความสัมพันธ์ของคุณในเวลานี้ก็ยังคงดีอยู่แต่มันอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจนะคะและถามว่าตัวเขายุ่งอะไม่มีเวลาเลยใช่ไหมใช่หนึ่งเขาโฟกัสเรื่องตัวเองงานของตัวเองและก็กิจกรรมที่ตัวเองชอบดังนั้นกิจกรรมของเขาเขามองว่าคุณก็ไม่ชอบดังนั้นก็ไม่ต้องชวนก็ได้หรือว่าบางทีไปแล้วก็ไม่บอกนะคะบางทีก็ไปออกกำลังกายของเขาแล้วก็ไม่อยากจะชวนคุณคือตอนนี้เขามีแต่เรื่องของตัวเขาแต่ความรักยังคงเดิมนะคะยังไม่ได้มีสถานการณ์ที่บ่งบอกว่าเขาจะปันใจนะไปดูคำถามข้อต่อไปนะคะข้อที่2ค่ะชาวธาตุไฟอยากรู้ว่าแฟนของคุณรักคุณมากแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะหวังว่าจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจนะคะอ่ะเราไปดูกันว่าเขารักคุณไหมตอนนี้นะคะถ้าถามว่าในทิศทางของความรักเขารักค่ะรักนะคะแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีด้วยพยายามปรับเนื้อปรับตัวเข้ากับคุณอยู่นะคะรักแล้วก็อยากให้ความรักมันมีความมั่นคงและเดินหน้าเนาะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เขาหวงแหนนะคะดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะพูดห้าวๆหน่อยหรือพูดเป็นมะนาวไม่มีน้ำหรือว่าบางคนก็บางทีก็เงียบไปเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณนะคะรักค่ะไปต่อคำถามต่อไปค่ะ คำถามข้อที่3นะ ความรักตอนนี้นะคะ มือที่3จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราพังไหมกับชาวธาตุไฟนะคะ มันเป็นวิบากกรรมแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นโชคชะตานะคะ แต่เชื่อว่าความรักเนี่ยยังคง มันเหมือนสถานการณ์จะไปในทิศทางต่างคนต่างสิ้นสุดนะ แต่มันยังมีของความรู้สึกบางอย่างที่มันยังเป็นสายใยอยู่ มองว่าความรักครั้งนี้อาจจะมีจุดสิ้นสุดนะคะ มือที่3อาจจะมีอิทธิพลมากๆสำหรับความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้เราทั้งคู่ต้องห่างกัน หรือว่าอาจจะทำให้ต้องแยกกันเลยก็ได้ อาจจะต้องระมัดระวัง แต่เป็นโสดครั้งนี้ก็อาจจะเป็นโสดที่คุณสบายใจกว่านอนจมน้ำตานะคะปะคำถามข้อที่4ค่ะ สถานการณ์การลงทุนร่วมกันกับคนรักจะเป็นอย่างไรกับชาวธาตุไฟมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ การลงทุนกับคนรักโอ้ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ชาวธาตุไฟจากนี้ไปนะคะ ถ้าคุณมาเจอพลังงาน pick a card นี้ในครั้งแรกก็ถือเป็นคำตอบในเวลาปัจจุบันแม้ว่า pick a card นี้จะผ่านไป 3 เดือน 6 เดือนหรือเป็นปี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 ก็ตามคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันที่คุณได้มีโชคชะตาต่อกันได้พบเจอนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการลงทุนทำธุรกิจกับคู่รักเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีการแบ่งภาคการดูแล แยกส่วนกันนะคะ มีการเก็บหอมรอมริบนะ มีเรื่องของการลุยงานนะคะ ดังนั้นน่าจะมีการแบ่งว่าเราจะทำอะไรไปได้ค่ะ ทำธุรกิจร่วมกันได้ค่ะ คำถามต่อมาคำถามข้อที่5นะคะ ชาวธาตุไฟ รักใหม่จะมีโอกาสที่จะได้พบเจอเร็วๆนี้ไหมอ้าว อันนี้เป็นคำถามของคนโสดนะคะ เราไปดูกัน รักใหม่จะมีโอกาสไหมโอ้มีโอกาสนะคะ รักใหม่มีโอกาสเกิดขึ้น แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต้องใช้เซนส์มากๆหน่อย อย่าเพิ่งหลงคำหวานนะ คุณจะเจอคนที่เขาเรียกว่าคุณจะเจอตัวเลือกนะคะ คุณจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์แล้วจะมีคนเข้ามา ทุกคนต่างมีดี มีไม่ดีปะปน เขาเรียกถูกอกถูกใจเราบ้าง ไม่ถูกใจเราบ้างนะคะ ก็ใช้เซนส์ในการเลือกนะคะ เพราะว่าหนึ่งในนี้จะมีคนที่ประสบความสำเร็จว่าเป็นตัวจริงของคุณนะคะ มีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ และความรักกำลังเข้ามา จริงๆแล้วน่าจะเข้ามาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ไปต่อค่ะ คำถามข้อที่6นะ เรามาดูกันนะคะว่า ราศีอะไรที่จะเข้ามาพัวพันกับชาวธาตุไฟเป็นรักใหม่ ในครั้งหน้านะ อยากรู้ราศีแฟนใหม่นะคะเราไปดูกันนะ ราศีของคนที่จะเข้ามาในรอบหน้านะคะ มีโหคิดหนักนะ ถึงจะเข้ามาแล้วคุณก็ไม่ได้ว่าจะต้องเลือกเขาอยู่ดีนะ แต่ถือว่ามาในทิศทางที่ดีนะ คุณรู้สึกว่าเป็นโสดมานาน ไม่มีคนเข้ามาในชีวิตเลย แล้วก็อยากจะได้ใครสักคน ราศีต่อไปอาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันจ้า คำถามข้อที่7ค่ะ รักเก่ามีโอกาส return ไหมแหมเป็นคำถามยอดฮิตจริงๆเลยนะ ข้อที่7เนี่ย รักเก่ามีโอกาส return ไหมนะคะ รักเก่าโอ้วงล้อแห่งกาลเวลาเกิดขึ้น รักเก่ามีโอกาส return ค่ะ ยังคงมีความห่วงใย และเขายังมีข้อดีของคุณที่ทำให้เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ มันค้างคา ครึ่งทางครึ่งใจ ย้ำคิดย้ำทำอยู่แต่มีโอกาสที่รักเก่าจะกลับมานะคะเพราะว่าคุณต่างคนก็ต่างคิดถึงกันอยู่นะ คำถามข้อที่8ค่ะ เราจะ move on จากความสัมพันธ์เดิมได้อย่างไรทำไมเราถึงลืมเขาไม่ได้แหมคำถามข้อที่8เกี่ยวกับอารมณ์เลยนะ จริงๆแล้วตอนนี้คุณโสดแล้วนะคะมันสิ้นสุดพันธะแล้วจริงๆแต่ที่คุณ move on ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณรักเขาแล้วคุณก็คิดถึงเขาแต่ถามว่าอยากได้เขากลับคืนมาไหมมันเป็นมุมมองว่าคุณยังปรารถนาดีต่อเขาเนอะถ้ามีโอกาสคุณอยากให้เขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเริ่มต้นคบกันนะคะแล้วอยากควรให้เขาหวนคืนกลับมาเพราะคุณยินดีที่จะให้อภัยเขาเนอะการที่คุณ move on ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณอยากรอคอยความสัมพันธ์ให้เขากลับคืนมาและพร้อมที่จะให้อภัยหรือแม้ว่าใครจะผิดจะถูกพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ณเวลานี้สถานการณ์ดวงโสดค่อนข้างชัดเจนเขาน่าจะยังไม่กลับมาอันนี้ถ้ารอแล้วทรมานแนะนำให้ move on นะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับหัวใจคุณค่ะไปคำถามข้อที่9จ้า เรามาดูกันนะคะคำถามข้อที่9ความรักนะคะจากนี้ไปสถานการณ์จะดีขึ้นไหมเอ๊ะกำลังเกิดอะไรขึ้นคะทะเลาะเรื่องอะไรกันอยู่หรือเปล่าเราไปดูกันนะคะคำถามข้อที่9สถานการณ์จากนี้จะดีขึ้นไหม ไม่น่าจะส่งผลดีสักเท่าไหร่แล้วนะคะเด็กหนุ่มๆสาวๆจ๋าเพราะว่าความรักของชาวธาตุไฟจากนี้ไปน่าจะมีจุดเปลี่ยนแบบกระทันหันนะคะแล้วก็มีความคิดที่ เขาเรียกว่ามองเห็นความเป็นจริงมากขึ้นเข้าใจเหตุและผลถ้าความรักครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้น่าจะสิ้นสุดของการฝืนแล้วแหละคงจะไม่มีการฝืนทั้งสองฝ่ายแล้วแหละน่าจะยื้อยุดฉุดกระชากความสัมพันธ์หรือว่าเล้าหรือเพื่อที่ให้ความรักมันไปต่อได้เรื่อยๆแต่ตอนนี้มันสุดทางแล้วค่ะจะมีเกณฑ์ที่จะต้องสิ้นสุดความสัมพันธ์แล้วก็มันเป็นคำตอบสุดท้ายในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นเกณฑ์นั้นด้วยน่า จะสิ้นสุดแล้วนะคะมาค่ะข้อสุดท้ายข้อที่10แล้วนะคะจากนี้ไปความรักของเราจะมีเกณฑ์สมหวังได้แต่งงานในอนาคตไหมไม่ว่าจะเป็นดวงโสดหรือดวงมีคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเราจะผสมไพ่เลยนะคะจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานไหมคนโสดแสดงว่าต้องได้แฟนนะเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าถามว่าจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานไหมมันอยู่ที่ การกระทำของทั้งสองฝ่ายแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตค่ะแสดงว่าตัวการันตีเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในมุมมองของเราและเขาว่า ตั้งใจที่จะมีความมั่นคงไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะแต่ณเวลานี้มันเหมือนกับว่ายังต้องใช้เวลานะคะถ้าใครกำลังมาเจออยู่ใช้เวลาทำไมขออนุญาตขยายความนิดนึงแล้วกัน โอเค เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาอะกำลังอยากจะได้โอกาสใหม่ๆนะคะ ความรักเนาะ เอาเป็นว่าถ้าคนโสดเนี่ย ถ้าตัวเองยังไม่มั่นคงมากพอนะคะ ก็ยังไม่อยากที่จะดูแลใคร ก็ยังคงต้องโสด ต้องใช้เวลาเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตก่อน แต่ถ้าเป็นคู่รักกันแล้วเนี่ย ถ้าดูจากไพ่ขยายความก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ดี คู่รักในเวลานี้อาจจะยังไม่ได้ พูดคุยเรื่องสำคัญก็คือการแต่งงานนะคะ น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณบางคนถึง2เดือน บางคนก็7เดือนนะคะ ในการฟื้นฟูสถานการณ์ หรือว่า ทำให้ชีวิตมันมั่นคง หรือว่าบางคนอาจจะใช้เวลาอาจเป็น2ปีนะคะ แล้วค่อยคุยกันเรื่องแต่งงานก็จะเข้าเกณฑ์นี้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดค่ะ ก็อยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ นี่คือภาพรวม10คำถามที่เกิดขึ้น อาจจะมีความ ถูกอกถูกใจหรือว่าไปตรงกับที่คุณอยากรู้บ้างก็ได้สำหรับชาวธาตุไฟทั้ง3ราศีนี้นะคะใครอยากให้ถามคำถามอะไรโพสต์ไว้ใต้ พลังงานของ Pick a Card นี้ได้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาหยิบยกคำถามเหล่านี้เขียนเป็นข้อๆแล้วมาตอบ และจะมีการเอ่ยชื่อเลยดีไหมเอ่ยชื่อให้เลยเหมือนเป็นการดูดวงส่วนตัว แต่เราจะขอมาแค่10คำถามทีละ10คำถามก่อน วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครอยากให้คำถามถามอะไร โพสต์ไว้ใต้นี้พร้อมชื่อเล่นได้เลย เดี๋ยวเราไปเปิดกันในครั้งหน้าค่ะ หรืออาจจะตั้งเป็นกลุ่มนะคะ แล้วเพื่อเปิดไพ่ให้ด้วยนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไง นี่คือตัวอย่างที่จะบอกว่าพลังงานของชาวธาตุไฟกับ10คำถามความรักค่ะ สวัสดีค่ะ